เพราะ
ปิดอีดอกทองปิด ไอ้สัตว์ อะไรของพวกมึง เอาปิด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 
หยุด
หยุด
ไม่เกี่ยวกับฉัน
ปิด ปิด ไอ้เหี้ยนี่เอาให้เต็มปากเลยกูโอ้ยสัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตุ้มตุ้ม
พอแล้วพอ
พอเลยไอ้สัตว์อุ้ย
เอาส่งจุ๊บดิ
ส่งจุ๊บ
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บเอาส่งจุ๊บส่งจุ๊บเอาวิ่งไปกอดกันวิ่งไปกอด
ปีใหม่ทุกคนจ้า
วิ่งไปกอดกันเร็ววิ่งไปกอดไปกอดกันวิ่งไปกอดกันวิ่งไปกอดกัน
สวัสดีปีใหม่เลยจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ้า
อันนี้นี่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 มาทางนี้
เช่นเดียวกันจ้า
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้กอดนี่กอดกอดกอดเร็วกอดกอดเร็วเร็วเอากอดกันกอดกันกอดกัน
โชคดีปีใหม่เลยจ้า
เอากอดแน่นๆกอดแน่น
สวัสดีจ้าแม่มึงเอ้ยกูเป็นพี่มึงนะ